นี่ค่ะ เหนื่อยใช่ไหม นี่หน้านาวดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่า แต่เกียวคิดว่า เกียวรู้จักแฟนเกียวดี ดูก็รู้แล้วว่านาวกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วตอนนี้เกียวรู้ไหม ว่านาวคิดอะไร
เอ้า น้องเกียวน้องนาว
เอ้านี่ไงปากกาเกียวที่ตกอ่ะ
อู้เจอเหรอคะ
ใช่เนี่ยมีแท่งเดียวเนี่ยถ้าหาไม่เจอแย่เลย
วันแรกที่เจอ ที่ต้อง
เกียวจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ปากกาตกอีกไหม
เจอ ก็หายไป จะไม่เคยเป็นความต้องการแต่ว่าเธอคือความจำเป็น เป็นเรื่องที่ใจ ต้องมีเธอไว้ ไม่ต้องรับและไม่ต้องรู้รักเธอ